เตรียมเปิดตัว POCO M4 Pro 5G ว่าที่สมาร์ทโฟน 5G เร็วๆนี้ ใช้ชิป Dimensity 800 แบตอึดมีชาร์จไว 33 วัตต์ รอช้อปกันให้ฟินกับแคมเปญ Shopee 10 เดือน 10 ด้วย Prehyp 10 เดือน 10 Brands Festival ตั้งแต่วันที่ 29 กันยายน ถึง 10 ตุลาคมนี้ครับช้อปโปร 10 เดือน 10 รับโค้ดส่วนลด Shopee Mall ลดสูงสุด 1,500 บาท ดิลปังแบรนด์ดัง 10 แบรนด์ ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ สนใจเก็บโค้ดส่วนลด คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าทาง POCO เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง POCO M4 Pro เร็วๆนี้ครับ โดยก่อนหน้านี้ครับไม่นานได้มีสมาร์ทโฟนที่มีรหัสโมเดลว่า 21091116AG ที่คาดว่าจะเป็น POCO M4 Pro 5G เวอร์ชัน Global เพื่อวางจำหน่ายทั่วโลก โดยสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้จะมาพร้อมกับจุดเด่น ด้านระบบชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 800 ที่ผลิตด้วยสถาปัตยกรรมระดับ 7 นาโนเมตร ที่มีความเร็วในการประมวลผลสูงสุดระดับ 2 กิกะเฮิรตซ์แต่ตอนนี้ครับยังไม่มีข้อมูลอื่นๆเผยออกมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ